เตือน 3 ภาครวมกทม 24 ชั่วโมงข้างหน้ามีฝนฟ้าคะนอง โปรดระมัดระวัง พยากรณ์อากาศวันที่ 18 มีนาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศเตือน 3 ภูมิภาค รวมทั้งกรุงเทพจะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่พยากรณ์อากาศวันที่ 18 มีนาคม 2566 มีอากาศร้อนฟ้าหลัว และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ 3 ภาค รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก มีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้สภาพอากาศที่ร้อนขึ้น อาจจะส่งผลให้ท่านล้มป่วยได้ โดยเฉพาะโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน มีแนวโน้มที่จะเกิดการสะสมของฝุ่นละอองมากขึ้น หมอกควันค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมที่มีกำลังอ่อน ส่วนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางนะคะ เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมพื้นที่อยู่นั่นเองค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศประเทศไทยเวลา 12 นาฬิกาวันนี้ไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดน่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 33-39 องศาเซลเซียสนะคะ นี่คือบริเวณภาคเหนือนะคะ เราไปต่อกันที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยค่ะ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ นี่คืออุณหภูมิบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราไปต่อกันที่บริเวณภาคกลางเลยค่ะ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-39 องศาเซลเซียสค่ะ เราไปต่อกันที่ภาคตะวันออกค่ะ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-38 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆบางส่วน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็คือพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะ
ยังไง 8 มีนาคม 2566
สวมใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ทั้งป้องกันโควิดและป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ